โยโย่สวัสดีครับ กลับมาพบกับ แอดออฟ เช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ก็วันพฤหัสบดีที่ สิบหก มีนาคมแล้วนะครับก็เป็นที่แน่นอนว่านะครับพี่ออฟจะต้องมานั่งอัปเดต patch ให้ฟังกันอีกเช่นเคยนะครับว่าสัปดาห์นี้เนี่ยนะครับมีอะไรถูกปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมเข้ามาบ้างนั่นเองคุณผู้ชมนะครับโอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเราไปเริ่มเรื่องแรกเลยดีกว่าคุณผู้ชมนะครับก็น่าจะเป็นสิ่งที่หลายคนทราบดีแล้วนะครับเพราะว่ามันบอกตั้งแต่ login หน้าเกมเลยคุณผู้ชมนะครับว่าในสัปดาห์นี้นะครับได้มีฮีโร่ใหม่ถูกเพิ่มขึ้นมานั่นเองคุณผู้ชมนั่นก็คือน้องคิริเอลนั่นเอง โอ้โห น่ารักจุงเบย นะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ได้รับความฮอตฮิตในเกาหลีมากมากมายนะครับมีการรีเมคหลายรอบมากๆนะโอเค เราไปดูกันเลยดีกว่านะครับมาที่ Codex นะครับ Special Hero นะครับซึ่งน้องคิริเอลเนี่ยนะครับได้อยู่แก๊งเดียวนะครับกับน้องอลิเซียนั่นเองนะครับคือกลุ่มคณะปฏิวัติหรือว่ากลุ่มลูมินัสนั่นเองคุณผู้ชมนะครับก็มาพร้อม Awake นะครับเช่นเดียวกันนะครับมาดูกันโชะ
My arrows never lose their edge.
งอ My arrow never lose your edge นะครับก็เอ่อคิริเอลชอบเรียกอลิเซียได้เลยนะครับคิริเอลเนี่ยนะครับก็ได้เป็นกัปตันนะครับหรือว่าหัวหน้าทีมคนแรกนะครับหรือว่าหัวหน้ารบหน่วยที่หนึ่งนี่เองนะครับของกลุ่มปฏิวัติของอลิเซียนั่นเองนะครับก็ใช้นะครับธนูและคันธนูเนี่ยเป็นอ่าอาวุธขั้นเทพ skill สูงส่งมากๆนะครับดูดิโอ้โหธนูสวยมากจูปี้กับพีดำมันต้องอายนะครับมีโซ่พี่คายเข้าไปด้วยโอ้โห my god พระเจ้าช่วยทอดกล้วยมาให้ลิงกินนะครับมาดู skill กันนะครับบอกเลยว่าเทพซ่ามากๆนะครับคิริเอลนะครับเป็นธาตุน้ำนะคุณผู้ชม speed เริ่มต้นที่สามสิบสองนะครับไม่แย่เลยนะครับฉะนั้นเนี่ยแน่นอนว่าเข้า meta ทีม speed แน่นอนนะครับสามารถทำ awake นะครับบวกสิบได้ที่เลเวลสี่สิบคุณผู้ชมนะครับมา passive นะครับบอกเลยว่าความเทพของ คิริเอลนะครับอยู่ที่ passive นี่เองคุณผู้ชมนะครับเพราะว่าคิริเอลเนี่ยสามารถนะครับมี Void Shield ให้ตัวเองถึง ห้า ครั้งนะครับห้าครั้ง และที่เทพที่สุดก็คือคิริเอลนะครับจะทำการปกป้องหรือว่าป้องกันแถวหลังเนี่ยไม่ให้โดน damage จากการสะท้อนนะครับเป็นสิ่งที่ทุกคนเนี่ยนะครับคาดหวังแล้วก็คาดเดามานานมาก แล้วมันถูกต้องคุณผู้ชม โอ้โห คือกราบเน็ตมาเบิลนะครับมันคือสิ่งที่ผมรอคอยมานานมากนะครับคิริเอลนะครับจะทำการป้องกันนะครับฮีโร่แนวหลังของฝั่งเรานะครับไม่ให้ถูกสะท้อนนั่นเองนะครับเกิดมาเพื่อฆ่าทีมถึกเลยคุณผู้ชมนะครับต่อไปนี้น้องกล้าหาญเอ่ยอะไรเอ่ยนะครับที่อยู่แถวหลังเนี่ยนะครับมันจะไม่โดนสะท้อนอีกแล้วคุณผู้ชมเออกรอบไม่หมด แต่นะครับสะท้อนแค่แถวหลังนะครับแถวหน้าไม่ไม่ป้องกันนะครับยังโดนเหมือนเดิมนะครับฉะนั้นเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็ป้องกัน damage ตัวหลังนั่นเองนะครับใครที่เล่นกล้าหาญอ่าไว้ข้างหลังเนี่ยแน่นอนว่าก็ต้องเอาคิริเอลมา buff แน่นอนนะครับหรือใครจะเอาพี่คายไว้หลังก็ไม่ว่ากันนะครับเอาเป็นว่ามันป้องกันแค่ตัวหลังนะครับตัวหน้าก็โดนกระจุยกระจายเหมือนเดิม <laughs> คุณผู้ชมนะครับโอเค มาดูที่ skill active กันบ้างนะฮะมีอะไรบ้างไหนขอดูการโจมตีธรรมดา โอ้โหธนูนี่มันเหมือนธนูเวทมนต์ปิ้วๆคุณผู้ชมนะครับไม่ใช่ธนูกายภาพนะฮะเพราะคิริเอลเป็นเวทนะ นี่แน่เอ้ยอันนี้เมื่อกี้คืออะไรอ่ะเหมือนเป็นดาบเป็นปืนคู่เล็กๆนะครับ skill ล่างนะครับตบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็น damage เวทนะครับใส่ศัตรูทุกตัวห้าเป้าเลยนั่นเองนะครับเป็นจำนวนสองครั้งนะครับและทำการทะลุ buff และทำการเร่ง turn นะครับศัตรูอ่า buff ของศัตรูเนี่ยนะครับสอง turn ด้วยเช่นกันคุณผู้ชม
Arrow of starlight.
Regulus Arrow of the Star
Pierce through the darkness.
Hit through the darkness ยิงทะลุความมืดมิดไปเลยเออโอ้ยนะครับเป็นธนูเวทมนต์คุณผู้ชมเท่จุงเบยนะครับ skill บนนะครับ Meteor Shower นะครับตบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ damage เวทใส่ศัตรูสี่เป้าสองครั้งอ้าวทำไม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ใส่ห้าเป้าพอมาเหลือสี่เป้ากลายเป็น damage ลดงง <laughs> มันควรจะแรงกว่าห้าเป้าดิเอองงเลยนะครับอ๋อแถมทะลุ def เออทะลุ def นะครับก็เสมือนว่าแรงขึ้นประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับและยังมีโอกาส stun นะครับหรือว่าติดมึนใส่ศัตรูเนี่ยเป็นระยะเวลาสอง turn นะกันคุณผู้ชมโอ้โหเอฟเฟกต์ skill เยอะมากๆพูดเลย skill ก็สวยสดงดงามนะอลังการนี่มันหมู่ดาวสิงโตนำโชคอยู่ต่อเลยได้ไหมปิ้ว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 ตึกโปะอือหือสวยสดงดงามจริงคุณผู้ชมนะครับและ skill ulti นะครับหรือว่า skill Awake นะครับเพิ่มโจมตีกายภาพและเวทนะครับให้ทีมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นจะได้อ่าเป็นจำนวนสี่ครั้งนะครับสี่ครั้งนะครับคือได้ buff เนี่ยตีเหมือนอารมณ์ว่าตีคล้ายๆว่าตีแรงขึ้นสองเท่าอ่ะนะครับอีก ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะนะครับคนละสี่ครั้งอ่ะนะครับและตัวคิริเอลเองนะครับยังได้ป้องกันนะครับ damage จากการโจมตีจากฝ่ายตรงข้ามทั้งสิ้นสี่ฮิตนะครับก็คิดว่าเป็นเลขเด้งสี่ครั้งนั่นแหละเหมือนอารมณ์พวกเกาะลินเกาะคายคุณผู้ชมนะครับเพราะว่ามันมันไม่ใช่คำว่า times ไงใช้คำว่า hit
Constellations of the night sky,
โอ้โห
pass judgment!
Judgment Light of Darkness โอ้โห เป็น skill buff นะครับที่ skill ดูอลังการมากคุณผู้ชมนะครับก็บอกเลยว่าคิริเอลนางนี้นะครับเป็นตัวที่เกิดมาเพื่อทีม speed อย่างแท้จริงนะครับเอามา buff ทีม speed แล้วก็เติมเต็มในการสู้กับทีมถึก
Arrow of starlight, pierce through the darkness!
นะครับคุณผู้ ชมบอกเลย นะครับต่อไปนี้นะครับใครมีคิริเอลในทีมนะครับแถวหลังของเราจะไม่โดนสะท้อนอีกต่อไปแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นอีวานกับเจฟนะครับไอ้บ้าสองตัวถึกที่มันโคตรเก่งเลยคุณผู้ชมนะครับก็สามารถมีคิริเอลมาเสริมทีมแล้วก็ไม่โดนตบวอยหมดเองง่ายๆแล้วนะฮะแต่อย่างที่บอกนะครับว่าแถวหน้ายังโดนเหมือนเดิมคุณผู้ชมนะครับแถม skill ก็ค่อนข้างครบเครื่องมากๆนะครับ skill ล่างนะครับมีทะลุ buff แถมยังมีเร่ง turn ด้วยนะครับอาริเซียเลือดเหลือหนึ่งเนี่ยโดนคิริเอลยิงปั้งตายห่าเลยนะครับแถมมีเร่ง turn เนี่ยโอ้โหดีมากๆใครพวกชอบกลาง buff เยอะๆเนี่ยโดนเร่ง turn แน่นอนนะครับการสถานะอาริเซียเนี่ยนะครับไม่น่ารอดนะครับ skill บนก็ยังมีทะลุ def นะครับแถมมี stun ด้วยนะฮะคือทีมถึกที่ไม่ได้ใส่พวกการสถานะมาเนี่ยมีโอกาสนะครับติดมึนสูงมากๆแน่นอนนะครับแถมทะลุ def ด้วยคือยิงแรงมากๆคุณผู้ชมนะครับยิ่งอยู่กับรินเนี่ยโอ้โห oh my god แถมมี skill Awake ที่ทำให้เราตีแรงขึ้นอีกแทบจะสองเท่าเลยคุณผู้ชมนะครับตัวเองได้ Void Shield อีกสี่ฮิต บอกเลยว่าแบบผมว่าทีมถึกอยู่ยากอะนะครับ พี่เจฟพี่อีวานเนี่ยนะครับไม่สามารถสะท้อนแถวหลังได้อีกต่อไปนะครับโดนเตะต่อยแถมเมื่อคิริเอลกาง skill Awake ให้เนี่ยคือตัวหลังนี่ยิงแรงมากๆแน่นอนนะครับถ้าใครใช้กล้าหาญบวกสิบนี่คือแบบ oh my god เตะทะลุฟ้าหน่อยคุณผู้ชมนะครับโอเคคิริเอลก็ประมาณนี้นะครับก็คิดว่าเป็นตัวเข้า meta แน่นอน หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ นะครับเปิดหากันเถอะคุณผู้ชมนะครับเอาไปยืน buff ตัวหลังนะครับใครที่เล่นทีมถึกเนี่ยนะครับก็ต้องระวังคิริเอลนิดนึงนะครับทีม speed นี่ยิ้มร่าแน่นอนตอนนี้นะครับโอเคกิจกรรมคิริเอลมีอะไรบ้าง นะครับหนึ่งเปิดได้คิริเอลนะครับจากการสุ่มฮีโร่นะครับแบบแพ็คสิบบวกหนึ่งใบหรือว่าแบบเดี่ยวบวกหนึ่งใบหรือว่าจะเป็นใบฟรีทุกๆสามวันตรงที่เดียวกันนะครับก็จะได้ไปเลยนะครับใบเลือก gem Seven Knights หนึ่งใบนะครับระยะเวลากิจกรรมหนึ่งสัปดาห์นั่นเองคุณผู้ชมนะครับกิจกรรมที่สองนะครับ Awake คิริเอลนะครับได้ใบเลือกฮีโร่หกดาวหนึ่งใบนะครับและกิจกรรมที่สามนะครับบวกสิบคิริเอลนะครับจะได้นะครับใบเลือกอุปกรณ์ Seven Knights อ้าวขอโทษทีใบเลือกอุปกรณ์นะครับ โฟร์ อี เอ็ม หกดาวหนึ่งใบเช่นกันนะครับกิจกรรมที่สองกับสามหรือว่าไอ Awake กับบวกสิบเนี่ยนะครับระยะเวลาทั้งสิ้นสามสัปดาห์นะครับแต่กิจกรรมเปิดหาเนี่ยหนึ่งสัปดาห์นะครับก็กิจกรรม Awake กับบวกสิบก็ทำสัปดาห์ไหนได้สัปดาห์ถัดไปนะครับทำสัปดาห์นี้ได้สัปดาห์หน้าทำสัปดาห์หน้าได้สัปดาห์นู้นทำสัปดาห์นู้นได้สัปดาห์กระปูดนะครับคุณผู้ชมโอเคนะครับนี่ก็จบไปเรื่องแรกของกิจกรรม กับฮีโร่ใหม่น้องคิริเอล Awake นั่นเองนะครับหัวหน้าหน่วยที่หนึ่งแห่งกองทัพปฏิวัติคณะลูมินัสโอเคคุณผู้ชมนะครับจบกันไปบอกเลยว่า เปิดหาเหอะ นะครับผมเปิดแน่นอนนะครับอยากได้มา fulfill นะครับหรือว่าเติมเต็มทีม speed ของผมนั่นเองคุณผู้ชมนะครับโอเคเรื่องต่อไปนะครับเป็นเรื่องของกระดานปิ้วกล้าหาญนั่นเองนะครับซึ่งอุตส่าห์เอามายืนข้างหน้านี่มาต้อนรับกระดานเนี่ยขอไปดูรูปหน่อยคือเป็นสิ่งที่อยากเห็นมากคุณผู้ชมนะครับเพราะว่า เราไม่เคยเห็นไงนะครับเกาหลีไม่มีกล้าหาญไงนะฮะเราก็เลยอยากรู้ว่าไอ้ภาพวาดนะครับกล้าหาญสี่ดาวเป็นยังไงคุณผู้ชมผมขอ reset กระดานเรเชลผมนะตรงนี้เลยนะครับจ่ายสามสิบบี้ก็ยอมนี่แน่ไหนวะ โอ้อยู่ข้างล่างนี่เองคุณผู้ชมมาเชียวอาซิ
จงพินาศไปซะ
อืมจงพินาศไปนะคุณผู้ชมว่ารูปจะเป็นยังไงจะเป็นแบบมวยไทยปะนะครับเหมือนแบบอยู่ที่กรุงศรีอยู่ค่ายมวยนะครับบอประเวศยิมอะไรเงี้ยนะครับอยู่กับบัวขาวเกี่ยวปะวะ เลือกกันนะปิ้วปิ้ว
จงพินาศไปซะ
อู้ เตะอัดหน้าเลยคุณผู้ชมโอ้โห โคตรโหดจงพินาศไปซะแล้วก็เตะก้านกล้วยนะครับซึ่งเป็นช้างประจำกรุงศรีเดี๋ยวผิดนะอ้าวจบแล้วเหรอให้ดูอีกนิดนึงไม่ได้เหรอนะดูดูได้ปะวะ
จงพินาศไปซะ
โอ้เตะใหม่ปึ้งกล้าหาญนั่นเองคุณผู้ชมนะครับโอเคนะครับก็กระดานกล้าหาญนะครับจะมีรางวัลดังนี้นะครับเปิดยี่สิบช่องได้ใบสุ่มท่าสามดาวนะครับสี่สิบช่องได้จินเป็นของแถมนะครับหกสิบช่องได้ใบเลือกท่าสี่ดาวนะครับแปดสิบช่องได้อ่าเครื่องป้องกันกล้าหาญนะครับแล้วก็ เอ๊ะ อันนี้ไม่รู้อะจำไม่ได้ละ อันนี้น่าเป็นเครื่องป้องกันนะ เก้าสิบ ช่องน่าจะเป็นมงคลน่าจะเป็นโจมตีป่ะคุณผู้ชม อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับจำชื่อไม่ได้นะ มีประเจียดกับกับมงคล เอ๊ะ ประเจียดน่าจะโจมตีใช่ป่ะ มงคลคือคาดหัวป้องกันใช่ไหมคุณผู้ชม เอ้ย อันนี้ผมไม่แน่ใจอะนะเอาเป็นว่า แปดสิบกับเก้าสิบ ได้เป็นอุปกรณ์โจมตีกับป้องกันของกล้าหาญนะครับ ซึ่งมันเคยแจกแล้วคุณผู้ชมนะครับ นั่นเราจำกันได้นะครับ บอกเลยว่าเปิดเถอะนะครับ ผมอยากได้กล้าหาญมาก คือมันเก่งมาก ยืนหลังนี่โคตรเก่ง ผมบอกเลยนะครับ ผมเปิดแน่นอน กระดานกล้าหาญดีแหละ อืม เปิดวันละสามช่องนะครับ คนที่สนใจจะเปิดนะครับ ใช้ทั้งสิ้น สามพันหกร้อย บี้ สามร้อยหกสิบ ปาร์ตนะครับ ใครมีเยอะๆก็ จัดเถอะเนี่ยผมเปิดนะครับวันละสามช่องเปิดแน่นอนนะครับ อยากได้มากน้องกล้าหาญผมเพิ่งสามสิบสี่เองคุณผู้ชม จัดไป ปิ้วอืม เปิดสามช่องแรกยังไม่ได้ครับ โอเค ช่างมันคุณผู้ชมไม่เป็นไรนะครับ ก็กระดานน้องกล้าหาญนะครับ มาเปิดกันเถอะสำหรับคนที่อยากได้นะครับ แนะนำให้ทำนะครับ เพราะว่ามันเก่งแบบคุ้มค่ามากๆคุณผู้ชมนะครับ โอเค เรื่องที่สองกระดานหารจบไปนะครับ เรื่องที่สามนะครับ เป็นเรื่องของ Summon Shop นะครับ จะมีกล่องพิเศษเข้ามาให้แล้วนะครับ กล่อง gem ที่ทุกคนใฝ่ฝันนะครับ ว่าเมื่อไหร่จะเข้ามาสักทีพี่ออฟคือมันมาแล้วโอ้ผู้ชมบ่นปุ๊บมาปั๊บนะครับ ใบสุ่ม gem เอ้ยไม่ใช่สิขอโทษ ขอโทษ อ่า ประดับผู้ผิดประดับนะตรงนี้ประดับนะครับ กล่องใหม่เอี่ยมนะครับ gem ไม่ใช่นะ อันนี้มีอยู่แล้วขอโทษทีนะครับ กล่องใหม่เอี่ยมคือกล่องประดับนะครับ บอกเลยว่า สี่สิบ บี้นะครับ มีโอกาสได้ประดับ สี่ถึงหก ดาวนะครับ คนที่กำลังหาประดับมาเจาะรูประดับ หก ดาวชิ้นโปรดของเรานะครับ แนะนำให้เปิดนะครับ มันคุ้มมาก สี่สิบ บี้กับประดับที่ต้องไปนั่งฟาร์ม map สิบนะครับ บอกเลยว่ามากดเหอะ ผมกดแน่นอนนะครับ มีหลายชิ้นอยากเจาะเลยนะครับ แต่ว่าประดับไม่พอ นี่แหละนะครับ คือสวรรค์ของเรา โอเค คุณผู้ชมนะครับ ก็มีกิจกรรมด้วยนะครับ กล่องสุ่มประดับนี้นะครับ เพียงเปิดอย่างน้อยขั้นต่ำหนึ่งชิ้นนะผมเปิดเลย เอากิจกรรม สี่ดาวแน่นอนระดับผมเนี่ย นั่นไง defense ด้วย <laughs> โคตรห่วยนะครับ เปิดอย่างเงี้ยนะครับ แค่ครั้งเดียวนะครับ จะได้ใบสุ่มประดับ สี่ถึงหก ดาวหนึ่งใบนะครับระยะเวลาหนึ่งสัปดาห์นะ แจกหลังจบกิจกรรมเช่นเคยนั่นเองคุณผู้ชม โอเคนะครับ มีอะไรอีกนะ อัปเดตเนื้อเรื่องนะครับ ไปถึง อี พี ที่เจ็ดแล้วนะครับ คุณผู้ชมนะครับ ก็ไปดูกัน อยู่ไหนว่า เนื้อเรื่องอยู่ไหนอะเราจะดูได้ตรงไหนคุณผู้ชม เนื้อเรื่องใช่นี้ป่ะ Check in forum setting เนื้อเรื่อง เนื้อเรื่องนี่ไง story นะครับ นี่ อี พี เจ็ด มาแล้วใช่ไหม อี พี เจ็ด นะครับ อ๋อ เป็นตอนริโป้ บาซิซิเดียครับ ลูบู had stopped us again but it was Chris เออมาแล้วคริสมาช่วย โอ้ย ในขณะที่ริโป้กำลังเข้าโจมตี ลูดี้นะครับ คู่จิ้น ลูดี้คริส คริสก็โดดมาช่วย ลูดี้มาทำอะไรที่นี่อ่ะ เออ ฉันจะรับมือริโป้เอง จะเป่งเป่งโอ้โห มันเป่ง คริสไม่ หนีไป อย่าดูถูกสามารถฉัน ฉันแค่ ฉันสามารถต่อสู้กับไอ้นี่ได้ โอ้ย เจ้ามันอาจหาญยิ่งนัก มันทำทำไม ลูดี้ ให้คริสจัดการเดี๋ยวเอ่อไอรีนเป็นคนพูดนะครับ แล้วก็พาลูดี้หนีไปป้องเป้งป้องเป้งโอ้โหเกิดอะไรขึ้น เฮ้ย นี่มัน skill ใครวะ
Your divine punishment.
เฮ้ย เสียงใครวะ accept the divine punishment อุ้ยบึ้ม เอเวนเอ้า คริสแพ้นะครับ เจ้าบังอาจมาขัดขวางการสู้ของพวกเรานะครับ ต้องการอยากตายหรือยังไง โอ้รินมา โอ้โห โอ้ my god
Don't shoot the messenger.
shoot the messenger อย่าโจมตีผู้ส่งสารนะครับ อืมเจ้ามันเป็นคู่ต่อสู้ที่เยี่ยมยอดจริงๆ เฮ้ย เอาว่ะ ยังไม่จบว่ะ คริสนะครับ เกิดอะไรขึ้น หลับตา ค้างเหรอ ค้างปะวะ ไม่ค้าง I have lost it อืม ฉันยังไม่แพ้หรอก โอ้ย Resurrection of Chris นะครับคุณผู้ชมตื่นเต้นมากๆ แล้วก็เป็น episode ที่ถูกเพิ่มขึ้นมานะครับ ต่อจาก อี พี หก นะครับ เดี๋ยวรอ อี พี แปด นะ แล้วก็ต่อ อี พี เก้า คุณผู้ชม บอกเลยว่าใครพลาดในเรื่อง Seven Knights นี่พลาดมากนะครับ บอกเลยว่าเป็น เกมที่มีเรื่องเข้มข้นมากๆ ผมอยากให้มาทำเป็นอนิเมะมากคุณผู้ชมนะครับ โอเคนะครับ ในเรื่องอ่าเรื่องที่ เจ็ด ถูกเพิ่มเข้ามาแล้วนะครับ ต่อไปมาดูเรื่องของต่อไป costume นั่นเองนะครับ มาที่กดผิดแล้ว shop นะครับ เข้ามาที่ costume คุณผู้ชมนะครับ จะเห็นว่ามี costume แบบ limited นะครับ หรือว่าจำกัดระยะเวลาการขายทั้งสิ้น สาม ตัวด้วยกันเข้ามาใหม่เลยสำหรับ patch นี้นะครับ ตัวแรกคือจูปี้ จริงๆผมก็มีแล้วนะ
I'm ready.
ไหนอะ เลยเหรอ นี่ไง Music Box Fairy นะครับ บอกเลยอันนี้เป็น costume แรกที่เป็น costume awake ของจูปี้นะครับ ใครที่เน้นล่าบอสเนี่ยซื้อเหอะนะครับ เพราะมันจมอ่าบวก stat เพิ่มมากกว่านะครับ ชุดเดิมที่มีอยู่เนี่ยถึง สอง เท่าคุณผู้ชม อันนี้บวกเลือดร้อยโจมตี ยี่สิบ ป้องกัน สิบ อันนี้บวก สองร้อย นะครับ โจมตี สี่สิบ ป้องกัน ยี่สิบ คุณผู้ชมคือมันเพิ่ม สอง เท่าเอาง่ายๆนะครับ ฉะนั้นเนี่ย เหมือนบังคับซื้อนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็น damage เพียงนิดเดียวก็เหอะ แต่ว่าคนที่แข่งแต้ม World Boss กันเนี่ยนะครับ ก็ จะเป็นมากๆนะครับ น่ารักด้วย ชมพูหวานหวานนะครับ โคตรหวานเลยคุณผู้ชมนะครับ ดูกระโปรงดิ กระโปรงอะไรมันจะบานขนาดนี้ <laughs> ยังเป็นหูเอลเช่นเคยนะครับ โอเคนะครับ จับจ่ายใช้สอยกันได้นะครับ ผมซื้อแล้วนะครับ แน่นอน ต่อไปเป็น costume แรกครับของพี่คลายนะครับ ที่ถูกเข้ามานะครับ พี่คลายชาวไร่ นะครับ ก็เป็นชุดนักฆ่า Silver Flash นะครับเหมือนอารมณ์ว่าแบบผู้ว่องไวสีเงินนะครับ ดุจมัจจุราชนะครับ ก็เป็นชุดที่เท่มากนะ ผมชอบนะครับ ก็ซื้อเหอะรออะไรนะครับ costume แรกด้วยนะครับ นี่ The only mean to survive is to kill นะครับหนทางเดียวที่เราจะอยู่รอดก็คือการสังหารนั่นเองคุณผู้ชม โอ้โห ปิดหน้าปิดตานะครับ เป็นนักฆ่าของจริงเป็น Assassin's Creed คุณ <laughs> ผู้ชมนะครับ โอเค แล้วก็ชุดสุดท้ายที่เข้ามาคือคิริเอลนั่นเอง นอกจากจะเข้ามาเป็นฮีโร่ใหม่และแถมยังมี costume เข้ามาด้วยนะครับเป็น costume เกาหลี Pink Plum นะครับ Blossom นะครับเป็น costume เกาหลีที่แบบมันมีแสงรอบๆอ่ะคือของเกาหลีนะครับมันจะมี costume เซตเดี๋ยวเข้ามาอีกเต็มเลยคุณผู้ชมนะครับไม่ว่าจะเป็นเมลเคียวหรือยอนฮีหรืออะไรก็ตามนะครับเอ้ยอนฮีมีไหมไม่แน่ใจนะครับก็เนี่ยมันจะเป็นไอ costume ที่เป็นดวงดาวรอบๆเนี่ยเดี๋ยวมาเยอะมากนะครับเซตนี้เนี่ยนะครับก็คิริเอลมาก่อนคนแรกก็ซื้อไว้ก่อนนะครับ limited นะครับได้ไม่ได้ไม่รู้นะเออเน้นสวยงามเอ้าเฮ้ยพูดเกาหลีเลยว่ะ <laughs> นะครับเป็น costume จากเกาหลีนะครับเพิ่งพูดเกาหลีเลยคุณผู้ชมเออโอเคนะครับซื้อไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวหมดสองสัปดาห์แล้วซื้อไม่ได้นี่ผมร้องไห้นะครับสายเปย์นะครับเราเน้นสวยหล่อไว้ก่อนนั่นเองคุณผู้ชมนะครับโอเคนี่น่ารักเนาะสองตัว costume ใหม่ อ่าเดี๋ยวเรามีอลิเซียเอ้ยขอโทษเรามีคิริเอลเราค่อยมาใส่ costume โชว์กันในผมเว้นที่ตรงกลางไว้คิริเอลเลยคิดดูสำคัญขนาดไหนนะครับโอเคคุณผู้ชมนะผมขอเช็คแป๊บนึงว่ามีแพ็กเกจใหม่หรือเปล่า อ่ามีจริงด้วยคุณผู้ชมแพ็กเกจใหม่นะครับนี่แพ็กเกจเติมเงินนะครับเป็นคิริเอลนะครับจะเป็นเรื่องของธาตุนะครับหิน awake นะครับมีอ่าอุปกรณ์มังกรด้วยขั้น top นะครับทั้ง อาวุธแล้วก็ชุดเกราะนะครับแล้วก็หิน awake เต็มเต็มเหนียวกันเลยคุณผู้ชมนะครับก็ใครสายเปย์ก็มาจับจ่ายใช้สอยกันได้นั่นเองคุณผู้ชมนะครับโอเคนะครับก็ นอกจากอีเวนต์แพ็กเกจใหม่แล้วเนี่ยนะครับก็สายเติมแน่นอนว่าต้องไปดูของขวัญอลิสด้วยนะครับรอบนี้ก็เป็นประดับนั่นเองคุณผู้ชมนะครับเล่นเข้ามาพร้อมประดับไอใบสุ่มประดับเลยนะฮะทุกอย่างมันสอดคล้องกันไปหมดนะครับใครที่สายเติมก็อย่าลืมมากดของฟรีตรงนี้กันด้วยนะจ๊ะแล้วก็มีอะไรอีกนะครับอืม Hero Raid นะครับผมปึ๊บมาที่ Setting ใช่ป่าวะไม่ใช่ผิดผิดผิดชอบไปดูของเก่านะครับ Hero Raid Acquisition นะครับฮีโร่ตัว rare นะครับมีพี่ไคและชาวไร่นะครับแล้วก็มีน้องคิริเอลตัวใหม่นั่นเองนะครับฮีโร่ธรรมดาจะเป็นอาชูร่ากับเสี่ยวนะครับก็อารมณ์ว่าให้เอาไปลง World Boss มั้งนะครับอาชูร่านี่ใช้ลงไฮได้แล้วนะแต่เสี่ยวนี่คือไม่ได้ใช้แล้วคุณผู้ชมนะครับก็ไม่รู้ให้มาทำไมนะครับเพราะว่ามังกรขาวมันเพิ่ม cooldown ไม่ได้แล้วนั่นเองนะครับแล้วก็มีสัตว์เลี้ยงนะครับรอบที่แล้วเป็นลูรอบนี้เป็นเดลโลนะครับสัตว์เลี้ยงเดลลอนนั่นเองนะครับสาย damage นะครับเพิ่ม damage เพิ่ม crit rate ประมาณนี้มั้งจำไม่ผิดนะครับจำไม่ได้แล้วคุณผู้ชมนะครับก็ใครสายนะครับชอบวัดดวงก็ไปจัดกันได้ตามเวลา raid นะครับ สิบเอ็ดโมงถึงบ่ายโมงและห้าโมงเย็นถึงห้าทุ่มนั่นเองคุณผู้ชมนะครับโอเคนะครับเรื่องใกล้จะสุดท้ายแล้วนะฮะตัว buff มังกร awake นะครับผมมาดูที่มังกร awake ปุ๊บ ปุ๊บ ตัว buff ตรงนี้นะครับเป็นหมิงหมิงสามวันนะครับสิบหก สิบเจ็ด สิบแปดเป็นหมิงหมิงเออ สิบเจ็ด สิบแปดเออนั่นแหละสามวันถึงพรุ่งนี้นะครับถึงวันนี้กับพรุ่งนี้เป็นหมิงหมิงนะครับแล้วก็อีกสามวันถัดไปครับจะเป็นเนียแล้วก็อีกสามวันถัดไปเป็นลูซี่นั่นเองคุณผู้ชมนะครับโอเคก็อย่าลืมเอามาใส่กันนะจะได้ตีมังกร awake แรงๆคุณผู้ชมจะได้ไม่ต้องเสียเวลาเสียกุญแจเยอะด้วยโอเคต่อไปเป็นเรื่องของ Banlist Guild War นะครับก็สัปดาห์ที่แล้วหลังจากโดนแบนไปแทบทั้งทีมเลยเนี่ยนะครับร้องไห้กันไปตามๆกันก็เปลี่ยนแล้วนะครับ รอบนี้เป็นนะครับแทโอยูริรินคาม่านาจาบอกเลยว่าแทบไม่ได้มีผลเลยครับ <laughs> เออยังร้องไห้เหมือนเดิมหายไปสามตัวทีม speed อ่ะโอ้โหแทโอยูริลินหายหมดเลยอ่ะเหลือแค่กล้าหานะครับทีมถึกยิ้มเลยครับไม่โดนซักตัวคุณผู้ชมโอ้โหทีมถึกคือเกิดมากอ่ะแล้วผมไม่มีไงนะครับโดนไปดีโดนไปเยอะมากอ่ะแบบเอ้าแล้วเราไม่สงสารกันเลยอ่ะนะอุตส่าห์โอ้โห แล้วฉันเลือกอะไรได้ไหม เลือกให้เธอไม่แบนได้หรือเปล่า หากไม่ยอมไม่แบน จะเล่นยังไงวะเธอ หายไปสามตัวเลยอะเล่นยังไงวะเนี่ย ไม่รู้จะเล่นอะไรแล้วอะไอ้บ้าเอ้ยเซ็งเลยอะคุณผู้ชมนะเดี๋ยวเขาไปจัดทีมนะจุดนี้ไม่ไหวแล้วครับทีม speed ช่างโหดร้ายเหลือเกิน คุณผู้ชมนะครับโอเค แบลิสกิวอลเสร็จแล้วโอเคหมดแล้วนี่หว่านะครับแล้วก็มีอ่าแจ้งเพิ่มเติมเรื่องหมดเขตการขายกล่องเมย์ตรงนี้ที่เรียบร้อยนะครับใครที่พลาดไปก็รอเดือนหน้าแล้วกันมันประมาณประมาณเดือนละครั้งนะคุณผู้ชมนะครับแล้วก็สุดท้ายจะเป็นกิจกรรม login มาเล่นทุกวันนะครับผมขอไปเช็คนิดนึงนะฮะอยู่ที่ Notice ว่ามีอะไรบ้าง Summon อันนี้พูดไปแล้วเนาะ Red Guild Play Event นี่แหละอันนี้แหละนะครับที่จะบอกอันสุดท้ายนะครับก็คือกิจกรรมแค่ login เข้ามาแล้วก็เล่นนะครับผมซึ่งมันกิจกรรมที่ง่ายมากๆนะครับเข้ามาดูตรงนี้นะฮะดูได้ปะ more detail เออช่างมันเถอะนะครับก็เป็น นะครับกิจกรรมบนนะครับอีเวนต์หนึ่งเนี่ยอีเวนต์หนึ่งกับอีเวนต์สองเนี่ยนะครับลง raid นะครับหรือว่ามังกรสิบครั้งนะครับจะได้ใบสุ่มฮีโร่สี่ดาวนะครับแล้วก็ลง Guild War สามครั้งจะได้ใบสุ่มฮีโร่สี่ดาวเช่นกันนะครับสองกิจกรรมนี้นะครับระยะเวลาหนึ่งสัปดาห์นั่นเองนะครับและยังมีกิจกรรมเพิ่มเติมอีกคุณผู้ชมก็คือนะครับอ่าเขาจะนะครับแจกใบรีธาตุนะครับดาวประจำวันเนี่ยทุกๆวันวันละหนึ่งใบนะครับอันนี้วันละหนึ่งใบนี้ไม่แน่ใจนะครับรู้แต่ว่าแจกทุกวันนะครับแล้วก็ยังเพิ่ม rate นะครับการ drop ฮีโร่แบบ หนึ่งถึงเจ็ด นะครับแล้วก็ rate การ drop item ที่ map แปดนะครับทุกระดับความยากนะครับไม่รวม hot time นะครับก็คือนอกเวลา hot time นั่นแหละนะครับให้แก่ map แปดด้วยคุณผู้ชมนะครับก็คือ map หนึ่งถึงเจ็ด ฮีโร่ drop เยอะขึ้น map แปด item drop ดีขึ้นนะครับกิจกรรมนี้นะครับแจกทั้งสิ้นอ่า ถูกจัดทั้งสิ้นระยะเวลาทั้งสิ้นสองสัปดาห์นั่นเองคุณผู้ชมนะโอ้ลิ้นเริ่มพันแล้วครับก็กำลังดูข้อมูลไปด้วยนะครับก็ตามนั้นนะครับสำหรับคนที่งงว่าดันฟ้าคืออะไรนะครับพี่ออฟก็คือเข้ามาที่ Adventure นะครับ Special Dungeon เนี่ยมันคือตั๋วตัวเนี้ยนะครับเขาบอกว่าเขาจะแจกนะครับทุกวันวันละหนึ่งใบนะครับก็น่าจะประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นี่แหละนะครับใครที่ขาดแคลนขาดธาตุใบไหนนะครับก็ไม่จำเป็นต้องใช้อ่า ruby ไปดีแล้วนะครับก็เอาใบตั๋วสุ่มฟรีเนี่ยตรงเนี้ยเข้าไปนะครับ reset ได้นั่นเองคุณผู้ชมนะครับก็เอาไว้ลงซ้ำแต่ว่าไม่ได้หิน awake นะได้แค่ธาตุนะครับก็เขาแจกวันละใบนะครับแล้วก็เพิ่มอ่าฮีโร่ drop rate ที่ map หนึ่งถึงเจ็ดนะครับแล้วก็เพิ่ม item drop rate ที่ map แปดด้วยนั่นเองคุณผู้ชมโอเคเรียบร้อยนะครับครบถ้วนกระบวนการนะครับทั้งสิ้นสำหรับอัปเดต patch ประจำวันนี้นะครับพฤหัสบดีที่สิบหกมีนาคมนะครับก็หวังว่าท่านผู้ชมจะได้รับนะครับความรู้กันไปอีกเช่นเคยนะครับหากพี่ออฟพูดผิดพลาดอะไรหรือว่าพูดงงงๆรวนๆลิ้นพันเนี่ยลิ้นเริ่มพันแล้ว ตรงไหนนะครับต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับข้อมูลผิดพลาดนะครับขออภัยด้วยรบกวนช่วยกันแก้นะที่เม้นใต้คลิป YouTube นะครับบางคนเนี่ย แบบโอ้โหชอบจับผิดพี่ออฟมากแล้วก็แบบมาด่าพี่ออฟใต้คลิปแบบ ตรงนี้มันอย่างนี้นี่พี่ออฟตรงนั้นมันอย่างนั้นไม่ใช่อย่างนี้ไม่เห็นเหมือนที่พี่ออฟพูดเลยคือแบบเออเออผมผมมีผมก็มีสิทธิ์ผิดได้นะครับก็ยังไงแก้ไขดีกว่าอย่าเพิ่งมาด่ากันเลยนะครับผมก็พยายามอัปเดตให้แต่เช้าของทุกวันเลยครับตื่นเช้ามานั่งอัปเดตข้อมูลให้นะครับแต่ละคลิปนี้คลอดยากนะครับไม่ใช่แบบมานั่งทำห้านาทีได้นะคุณผู้ชมนะครับกว่าจะรวบรวมข้อมูลกว่าจะมานั่งนะครับเรียบเรียงเนื้อหาให้ชมกันตัดต่ออัปโหลดอีกแบบแต่เช้านะคุณผู้ชมนะครับก็หวังว่าจะเข้าใจกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อนะครับเป็นกำลังใจให้พี่ออฟนะครับแล้วก็ติดตามคลิปดีๆมันๆนะจากเกม Seven Knights และเกมอื่นๆได้ อาร์ โอ วี เอยอะไรเอยนะครับในchannel ของ แอล ที วี อยู่กับพี่ออฟคนนี้คนเดิมต่อไปนั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับผมพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับปิ้ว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 
Elegance is all that matters.